ม่วนพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงสุภูสุขคนครับพอๆกับผมฮอดดี้ทั้งช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official นะครับ โอ้ได้มองเล่นพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย มวนเสือเด้อ พี่น้องครับ อันเดินโรงเรียน โอ้น้องผงอิงมานะครับบอสโจก็มาแล้ว ผมมาทางในแล้วมาหันไปรอกินข้าว มา นะ พอคนไทยคอนเทนต์ อันพระเอกโบวัชระกับยูนี่นะครับพี่น้องครับคนนะ เป็นขับ FC เพิ่นมาเบิ่ง ตอนนี้สถานการณ์ กำลังคึกคืนครับพี่น้องครับหลังเวทีเฮานะ เสียนนท์กับพี่ยังมิตรจอบโอ้ถ่ายมุมสูงก่อนนะครับพี่น้องครับ ถ่ายมุมสูงจากบาทก่อนดอกพี่น้อง โอ้ แอบถ่ายเด้อพี่น้องครับ แอบถ่ายที่เขาอยู่เทิงต้นไม้นะครับตอนนี้ โอ้ คุณนะพี่น้องครับ แอบดูการทำงานของบอสโจนะครับผม นี่แหละครับของแท้เลยล่ะ แอบดูการทำงานของบอสโจและก็เสี่ยนนท์นะครับผม อัพเลยเด้พี่น้องนี่อัพเลยเด้นี่ เป็นซิปแล้วนี่ครับเป็นซิปแล้ว มันธรรมดานะครับผม ไอดอลผมเลยแหละครับนี่อีกผู้หนึ่งเนี่ยครับ อีกผู้หนึ่งแม่นอัน อีกผู้หนึ่งแม่นอันไอการใช่นะครับ นี่ สองท่านนี่แหละครับ
อันนี้เป็นงานยังก่อนครับงาน
เห็นซะเนาะเห็นซะเนาะเนาะ โอ้นะครับ โอ้ไม่ธรรมดาดินี่ครับ สมแล้วนะครับที่เพิ่นว่าที่ให้เจ้าให้ฉายาว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์แห่งวงการหมอลำ มีแต่คอนเทนต์นะครับผมว่านะ เอาแล้ววันนี้
มาถ่ายวีอยู่ในหนีเลยแหละในโรงเรียนหนีเลยล่ะ
โอ้
เดี๋ยวนนท์เห็นแต่เงาอยู่
<laughs> ผมว่ามีใครเห็นผมหรอกครับพี่น้องผมดีเรื่องต้นไม้เลยครับผม ต้นไม้อีหลีเด้อพี่น้องครับเนี่ย ไม่ได้เว้าเล่นดิ นั่งอยู่สิเห็นบ่ โอ้คุณนะครับ แอบดูการทำงานของบอสโจนะครับ มองเป็นธรรมดานะครับ ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยวิสัยทัศน์พี่น้องเอ้ย มีแต่คอนเทนต์นะครับผม เราอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอีหลีครับพี่น้องครับจนว่าผมคิดว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาวพุ่นล่ะไป เราบ่นอนเด้ทางเทื่อบ่หลับบ่นอนเด้ ผมก็งงอยู่นะครับผม นี่ครับ แต่ปานเราก็บ่จ่อยเด้พี่น้องปานเราก็บ่จ่อยเลยยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้ครับเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ตอนนี้กำลังสิ มีเนื้อมีหนังขึ้นก็แม่นลูกสาวนี่แหละครับนี่ <laughs> โอ้ พุ่นน่ะครับผู้หมอนอิงก็ ตอนนี้กำลัง พี่น้องแฟนคลับ FC กำลังให้ความฮักความแพงนะครับ เทิง เขาเอิ้นว่าจั่งใดก็เทิงตัวศิลปินนะครับเทิงผู้ดูแลนะครับเทิง ผู้บริหาร <laughs> ทราบบ่ได้เด้บ่าวอุทัยบ่นะ เห็นผู้ใดงามๆมักเบิด บ่มีผู้ใดเห็นผมอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดเห็นผมอีหลีพุ่นน่ะ แม่ปิยพรก็เริ่มแล้วนะครับ โอ้พี่น้องครับจอบซ่อม พุ่นนะครับ เบิ่งความน่ารัก เอานิดหน่อยนะครับ <laughs> นั่งเล่นยี่แหลกนะครับ ตอนนี้กำลังคึกคืนพี่น้องครับข้างนอกเข้าหน้าเวทีเฮาก็กำลังคึกคืนนะครับผมกำลังม่วนกำลังซื่นกันนะครับเต็มที่เลยนะครับ เอามาแล้วมาแล้วผู้ใดนี่ว่า แม่หน่อยมาแล้ว แม่หน่อยมาแล้วแม่หน่อยมาแล้ว มาแล้วโอ้โห หอบตุ๊กตาตัวบักใหญ่นึงพี่น้องครับนะ ตุ๊กตามีตัวบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ มาแล้ว
เวียงนฤมลปะทะหนุ่มโจผลงานเพลงสู่เก่ามาแล้ว
แม่
ราคา180 บาท
เวียงนฤมลปะทะ หนุ่มโจ ผลงานเพลงสู่เก่าราคา180 บาทพะนะว่า นั่น มื้อใดน้อบัดนี้เนาะ เพิ่นบ่เห็นเด้พี่น้องครับเพิ่นบ่เห็นว่าผมอั่น ร้อยเบิ่งนั่นนะร้อยเบิ่งการทำงานของเพิ่นน่ะนะ ผมลี้อยู่เทิงต้นไม้นะครับพี่น้องครับเนี่ยพี่น้องอาจสิบ่เชื่อว่าผมเว้าเล่นเนาะครับเนาะ ต้นสำสานะครับผมต้นสำสาไง นะต้นบักยังใหญ่เลยนะครับผม อันนี้เป็นคลิปมุมแบบว่า มุมพิเศษนะครับพี่น้องครับผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็สิเห็นคลิปมุมพิเศษ เอาเจ้าคือสิปีนต้นไม้บ่อันตรายบ่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่น้องผมมีโดรนนะครับโดรน <laughs> อีกบ่โดนก็ตกติ <laughs> โอ้ เดี๋ยวจังหน่อยก่อนครับจังหน่อยจังบอกเพิ่นครับ มองไปใส่เพิ่นเพิ่นสิว่างเลยเนาะ ขอบคุณนะครับ การทำงานของบอสโจ และเสี่ยนนท์นะครับผมแล้วก็ ทีมงานยูทูบเบอร์ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกๆช่องนะครับอุ้ยคุณนะเฮา บ่มีผู้ใดเห็นผมอีหลีนะครับพี่น้องครับเสียงบักอย่างคักว่ามันนกผีเสียงเอาโลด <laughs> เป็นแต่หัวเนาะ
ต้นฉบับค่ะต้นฉบับ ต้นฉบับคือคนโจจ้ะ
นั่นน่ะ
โจเราให้แม่เร็วๆล่ะเงินจ้ะ จ้างเร็ว
โอ้ ไปอีกแล้วพี่น้องไปอีกแล้วเบิดแต่ได้คลิปเมื่อกี้นี่
แล้วว่า
คลิป2คลิป3 ตัว
ผู้บริหาร
นะ
เขาเป็นลูกน้องยกมือเนี่ย
พี่น้องเห็นบ่
คือหัวหน้าใหญ่ผู้บริหาร
เห็นบ่ อันน่ะอันน่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยสวัสดีครับ
ว่าสิ
นี่
เบิกค่าตัวเอ้า
จิบแบบตัว
เอา
เลย
พ่อว่าแต่มันบ่คือ
พ่อจิไหวแล่นหนีเลยพี่น้อง
คืนมันสิลาบาปเร็ว
บ่ได้ว่าบาปพ่อจะเบิกค่าตัว
มันเดี๋ยวลาบาป
เอาอีหลาว่า
โอ้ พ่อหักนั่งลงนั่งสันพ่อไปนั่งไป
เอาอีหลา
ว่าล่ะบ่มีเงิน
อันนี้เบื้องหลังเด้อพี่น้องครับเบื้องหลังผมบ่ถ่ายดอกเดี๋ยวพอเราถ่ายคอนเทนต์อยู่พี่น้องครับ ผมบ่ถ่ายแล้วพอเราถ่ายคอนเทนต์อยู่เนาะครับเนาะไว้ให้พี่น้องอยากเบิ่งเอาไปติดตามในอันช่องใหญ่นะครับเด้อ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะพี่น้องครับเนี่ย ปีนขึ้นมาเรื่อง ข้างต้นไม้นะครับว่าจอบเบิ่ง ผู้บริหารนะครับเพิ่นทำงานกันจังไดเพิ่นยังค่อยประสบผลสำเร็จนะครับนี่แหละครับการเรียนรู้ที่ดีก็เบิ่งจากคนที่เพิ่นประสบผลสำเร็จนะครับผม บ่แม่นฟังซื่อ ฟังเขาเว้าซื่อต้องมาเห็นกับตานะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับเฮาอยากประสบผลสำเร็จคือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นนะครับผมผู้ที่เพิ่นบุกเบิกมาแล้วนะครับผมนี่แหละก็คือครูที่ดีที่สุดนะครับเนาะสำหรับ นักเรียนที่อยากเรียนอิหยังก็ตามนะครับผม อิหยังก็ตามต้องเรียนจากผู้ที่เพิ่นประสบผลสำเร็จอีหลีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเฮาไปฟังจากผู้อื่นที่เขาไปเว้าเอา ผู้ใดก็เว้าได้เนาะครับเนาะผู้ใดก็เว้าได้นะครับแต่ว่าในการเฮ็ดการปฏิบัติน่ะ มันบ่แม่นนะครับมันบ่แม่นเราต้องมาเรียนจากคนที่เพิ่นประสบผลสำเร็จอีหลีนะครับเนี่ยเห็นบ่ การเฮ็ดคอนเทนต์การสร้างคอนเทนต์เนี่ยครับเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดคิดจั่งใดนะครับ อีกอย่างหนึ่งการเราก็เร็วครับเร็วอีหลีเร็วในการแบบว่าทันเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจังซี่นะครับคิดแบบบ่คือผู้อื่นนะครับในการบริหารงานการเฮ็ดงานของเพิ่นนะครับผมก็มักนะครับมักจุดนี้นะครับแล้วก็อีกหลายจุดที่บ่ได้บอกถึงนะครับพี่น้องครับ ในการเฮ็ดงานของเพิ่นนะครับสิ่งที่ผมตื่นเต้นนำเลาอีหลีก็คือเลาเฮ็ดงานได้ตลอดเวลาอีหลีนะครับอัปเดตตลอดเวลาอัปเดตทุกอย่างทุกเหตุการณ์ทันเหตุการณ์เนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือเบื้องหลังนะครับเด้อ เบื้องหลังการเฮ็ดงานของบอสโจนะครับผม โอ้ ลงทุนปีนขึ้นมาถ่ายบักอย่างคักเลยนะครับ เพราะหยังอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ในการเฮ็ดงานของยูทูบเบอร์นะครับ การเฮ็ดคอนเทนต์ของบอสแล้วก็ของทีมงานในวงนะครับ คันลางเทื่อเราก็สิเห็นแต่ผ่านหน้าจอเนาะว่า โอ้ เพิ่นพากันถ่ายกันจั่งใดน้อ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อ เห็นแต่ผ่านกล้อง ในการเฮ็ดงานอาจจะบ่ทันได้เคยเห็นนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งแปลกๆเนาะ สำหรับฮอดดี้ ทวีศักดิ์นำมาฝากพี่ตอนน้องทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ฮอดดี้ ทวีศักดิ์แฟนเพจครับผม ของเจ้าภาพมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ คณะกรรมการมาแล้วครับ เนี่ย เอ้า ฮอดดี้ก็สิไปเตรียมตัวแต่งของแต่งหน้าแต่งตานะครับผม เดี๋ยวมีคอนเทนต์อีหยังดีๆก็สิมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พร้อมด้วยครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สุขผู้สุขคนครับ สวัสดีครับ